สปูนนะครับสองสามกรัม ถ่ายรูปก่อนโอเคครับปล่อยนะครับ เอาละ บ๊ายบาย มาเล่นกันใหม่เด้อ สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Trangkhe Fishing นะครับ อี พี นี้เราก็มาตามล่าหาเจ้าปลากระสูบ เช่นเคยนะครับท่านผู้ชม ก็เราอยู่ในพื้นที่ของ อำเภอยะนาขาวต่อแดนอำเภอปะเหลียนนะครับก็อยู่ใน บริเวณของวัดส้มเฟืองหรือวัดควนวิไลนะครับบริเวณนี้ที่ผมพามาก็จะเป็น คลองขุดนะครับตัดกับคลองเหลียนนะครับ สองคลองมาเจอกันแล้วก็เข้าคลองขุดนะครับ เนื่องจากว่าบริเวณที่ผมขับรถผ่านตะกี้ผม เห็นว่ามันมี สาหร่ายนะครับ พอเห็นสาหร่ายปุ๊บก็เลยมีความคิดว่าน่าจะมีปลากระสูบแน่เลยเดี๋ยวเราไป ลองตามหากันดูนะครับท่านผู้ชมนี่ก็เตรียมอุปกรณ์ก่อนนะฮะ กระเป๋าเหยื่อนู่นนี่นั่นฮะ เตรียมเรียบร้อยไปกันเลยครับไป แล้วก็เดินลงมาถึงแล้วนะครับ อึ๊บ ค่อยไล่ลงไปนะครับระวังลื่น น้ำค่อนข้างข้นนะครับท่านผู้ชม นั่นนะฮะ ตรงผ่านสะพานไปคือคลองขุดนะครับ ตามสะพานไปทางซ้ายคืออำเภอปะเหลียนบางด้วนตำบลบางด้วนนะครับ แล้วคลองเส้นนี้ก็มาผ่านจากประตูน้ำข้างหลังนู่นนะฮะ มาจากย่านนาขาวนะครับ ลองดูนะครับ จะมีตัวให้เราหรือเปล่า วันนี้เราก็มากับชุด ยู แอล นะครับ สตรีมเลยนะฮะ เริ่มจากเหยื่อเป็น popper ราคาถูกครับ หกสิบ บาท สายหน้า สิบ ปอนด์นะครับ ช็อค แล้วก็สาย พี อี ศูนย์จุดหก ครับ แล้วก็คันก็เป็นคันบิวของโกมิดเมืองตรังนะครับ ส่วนรอกก็ Shimano Calcutta Conquest บี เอฟ เอส หมุนสาย เอช จี นะครับผม ชุดประจำ ของผมเอง ใช้บ่อยสุดแล้วตอนนี้ ปลากระโทงเหรอ มุดขมุด มุดขาลาย ขึ้นมายัง ขึ้นมาแล้ว มาแล้ว ขึ้นยังไงดีวะเนี่ย มาแล้วครับท่านผู้ชม ตัวแรก อึ๊บ นี่ ถ่ายรูปสักหน่อยไหมครับ ดูนี่ อ้วนเลยแหละ ไม่มีร่องรอยการโดนเบ็ดด้วยนะ ปล่อยก็ปล่อย หลอดแห้ว สบายจี ตัวอะไรวะเหี้ย มาแล้ว มาแล้วครับหนึ่งตัว ถ่ายรูปสักรูปแล้วก็ปล่อยนะครับ โอเค ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็ปล่อยครับ ไว้โตกว่านี้ แล้วมาเล่นกันใหม่นะจ๊ะ กัดเต็มลำเลยเว้ย โอเค ไว้โตกว่านี้แล้วเล่นกันใหม่ แล้วมาเล่นกันใหม่ ไปไปวิ่งเล่นไป อืมหลุด มาแล้วหนึ่งตัวจ้า ยังไม่ยอมไม่ยอมว่ะ กระสูบฝนๆครับ ตกบ้างหยุดบ้างอย่างนั้นแหละ ยอมยัง ยอมนะ สปูนนะครับ สองจุดสาม กรัม ถ่ายรูปก่อน ข้อดีของสปูน คือเราสามารถ จับอย่างนี้ได้นะครับไม่ต้องกลัว เพราะมันจะแทงนะครับ โอเค เรียบร้อยถ่ายรูปเสร็จ หมดภารกิจครับ ปล่อย อ่ะดูหน่อย อืมโอเค จากร่องรอยของน้องปลานะครับ ดูสิ ยังไม่เคยมีแผลนะฮะ ยังไม่เคยโดนเบ็ดครับผม โอเคครับปล่อยนะครับ มาไปละ บ๊ายบาย มาเล่นกันใหม่เด้อ